สวัสดีครับพบกับผมช่อง L R story อีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่ผมสนใจและอยากจะทำนะครับ มาวันนี้นะครับ เลิกงานครับงานเป็นงานเร่งด่วน คือ ปลั๊กไฟไม่พอใช้ครับ พอพอดีไปถามช่างแล้วว่า เดินเดินปลั๊กไฟจุดหนึ่งปลั๊กเต้าเสียบนะครับ จุดหนึ่งอ่ะเก้าร้อยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะ ไปซื้ออุปกรณ์มาทำเองนะครับ หมดสามร้อยกว่าบาทก็มีสายไฟนะครับสี่เมตร มีข้อต่ออ่อน มีก้ามปู มีเฟก มีเต้าเสียบนะครับ แล้วก็พวกปุ๊กพวกอะไรทั้งน็อตนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ประหยัดไปได้เยอะนะครับ อย่างอย่างที่ผมบอกผมจะพยายามทำด้วยตนเองนะครับ งานภายในบ้านภายในผมไม่ใช่ช่างไฟนะครับ ไม่ใช่ช่างไฟแล้วเราจะมาทำกันแบบคนที่ไม่รู้ว่ามันจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก็คือ ผมก็ศึกษามาดูแล้วครับมันก็มีสามสายนะครับ สายกาว สายลาย สายนิวตันนะครับ ไฟบ้าน ง่ายๆก็คือเราก็แค่สับเบรกเกอร์ลงไม่ให้มันมีไฟนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำได้แล้วนะครับ ก็จะเดินนะครับผม นี่นะครับ ที่เขาทำไว้ผมจะต่อพ่วงจากตรงนี้นะครับ จะเอาไปไว้ตรงนู้นนะครับ เพื่อจะจะย้ายตู้เย็นมานะครับผม ตอนนี้ผมเอาเบรกเกอร์ลงไปแล้วนะครับ เอาเบรกเกอร์ลงไปแล้ว เพื่อความมั่นใจผมจะจิ้มดูนะครับว่ามันไฟมันมาหรือเปล่า เพื่อความปลอดภัยนะครับ แต่ผมเปิดดูตู้เย็นไฟมันไม่มาแล้วล่ะครับ นี่นะครับ ไม่มีไฟมานะครับ ไม่มีไฟมานะครับ เอามิเตอร์จิ้มดูแล้วนะครับ ไม่มีไฟมาผมก็จะทำการ รื้อแล้วก็เดินเลยนะครับ อันดับแรกก็แกะปลั๊กตัวเดิมก่อนนะครับผม แกะ ของเดิมออกนะครับ เต้าเสียบเราจะพ่วงเอาสายจากตรงนี้นะครับ อันนี้ช่างเขาเดินไว้ให้นะครับ ผมไม่ได้ทำเอง เพราะตอนที่ซื้อบ้านใหม่ๆก็ รีบนะครับ ไม่ได้มีเวลาทำแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำ YouTube ด้วย หลังๆมานี่ จ้างช่างทำอะไรก็แพงนะครับ ก็เลย ศึกษาหาข้อมูลแล้วทำเองดีกว่าครับ ประหยัดไปได้เยอะ ไอ้ที่จ้างเขานี่ก็จุดละเก้าร้อยนะครับ ก็นี่นะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์นะครับ ไอ้ที่เป็นสัญลักษณ์รูปขีดๆอย่างเงี้ยก็คือสายกาวนะครับ ตัว L นี่ก็คือสายลายนะครับ ก็จะมีตัว N นะครับ เป็นสายนิวตัน เราก็ต่อตามสายแค่นั้นเองครับ ผมไม่รู้หรอกว่า เบื้องลึกเนี่ยไอ้สายกาวลายนิวตันมันคืออะไร ผมแค่จะต่อให้มันใช้กับตู้เย็นได้ก็แค่นั้นเองครับ ก็คือ เน้นประหยัดครับผม ผมจะใช้สว่านเจาะนะครับผมจะเดินท่อขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะครับ เอาไปนู่นเหมือนเดิมนะครับผมจะไม่ผมจะไม่ไปตรงนี้เลย มันจะดูไม่สวยครับถึงเราจะไม่ใช่ช่างแต่เราก็อยากให้ให้บ้านเราสวยดูดีนะครับผมจะเจาะเอาจากตรงนี้ เจาะเทียบจากของเดิมไปนะครับข้างๆกัน สว่านอันนี้ก็ซื้อมา แค่พอใช้ได้นะครับเครื่องมือผมผมก็มี ซื้อ ผมอยากทำอะไรผมก็ซื้อเครื่องมือครับทดชดเชยกับค่าแรงช่างที่ ที่จะจ้างเขานะครับเราก็มีเครื่องมือไว้ใช้อันนี้ก็ของฮุนไดซื้อมาพันกว่าบาท ใช้มาจะสองปีแล้วผมก็ไม่เห็นมันพังนะครับ คว้านนะครับจนกว่าท่อจะเข้าได้ พอคว้านรูเสร็จนะครับผมก็จะไปตัดท่อนะครับ มาสวมดูโอเคมันเข้าได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาเจาะ ก้ามปูเพื่อยึดท่อนะครับให้มันเทียบกับของเดิมนะครับเพราะว่าสายไฟมันมาจากฝั่งนี้ คลิปนี้ก็ทำเพื่อเป็นแนวทางนะครับของคนอยากที่จะทำไอ้พวกนี้เองนะครับเดินปลั๊กไฟนะครับบางทีจ้างช่างก็อย่างที่บอกว่าจุดหนึ่งก็หลายบาทนะครับแต่ถ้าเราทำเองก็หมดไม่กี่บาทอย่างผมซื้ออุปกรณ์มา ทั้งปุ๊กทั้งอะไรหมดสามร้อยกว่าบาทนะครับแต่แต่ถ้าจ้างช่างจุดหนึ่งแปดเก้าร้อยก็คิดดูเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาเจาะ ก้ามปู เพื่อยึดท่อนะครับโอเคครับ แล้วเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับชุดสว่าน ของพวกนี้ก็มีแต่แบบราคาประหยัดนะครับที่ผมซื้อมาอย่างชุดดอกสว่านเนี่ยก็ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็ใช้มาพร้อมสว่านนะครับเกือบสองปีจากสองปีมันก็ยังไม่พังนะครับมันก็ยังใช้เจาะได้สบาย จุดแรกเอา ตรงนี้นะครับข้างๆกันเลย กะเอานะครับ ปรับได้นะครับสว่าน ปรับให้มันเป็นแบบกระแทกนะครับเจาะปูน นี่นะครับปุกเบอร์เจ็ด ปุกเบอร์เจ็ดนะครับซื้อมากล่องหนึ่งก็ยี่สิบห้าบาทผมก็ยกกล่องมาเลยครับเพราะว่า ผมก็ใช้อยู่เรื่อยๆนะครับ หาอะไรทุบๆเข้าไปนะครับผมจับได้อะไรที่อยู่ใกล้มือผมตอกอย่างเดียวนะครับ ก็เอาก้ามปูมาฝังนะครับก้ามปูมันจะไอ้ฝั่งนี้มันมีเดือยออกมาแต่ฝั่งนี้มันจะมีหลบเดือยนะครับ ก็หันในถูกทางมันจะเข้าประกบกันได้พอดีเลยนะครับ นี่นะครับขันชิดๆกันไปเลยนะครับ ชิดๆกับของเดิมที่สายไฟมา แค่ตึงนะครับ สองจุดนะครับเหมือนกับที่ช่างเขาเดินไว้นะครับ ใครอยากจะทำเองก็ลองดูนะครับจ้างช่างเขาหมดเยอะนะครับเป็นแนวทางนะครับสำหรับ เพิ่มความกล้าให้คนที่อยากแบบอยากจะทำแล้วไม่กล้านะครับผมก็ไม่ใช่ช่างผมก็กล้าทำฝังก้ามปูเสร็จเราก็จะเอาท่อใหม่นะครับ เสียบเข้าไปกับรูที่เราคว้านไว้ ก็ดันเข้าไปเลยนะครับก้ามปูก็จะหนีบไว้เห็นไหมครับจะกับช่างทำกับที่ผมทำก็ไม่ได้มีความต่างกันนะครับ นี่นะครับรูที่ ฝังก้ามปูใหม่นะครับ แล้วผมก็จะเอาสายไฟมา เสียบเข้าจากด้านบนแล้วก็ไล่ไปนู่นนะครับแล้วจะได้เดินเดินเดินต่อไปได้นะครับ ก็นี่นะครับเป็นสายไฟใหม่ผมซื้อมาถูกสีเฉยเลยนะครับ ของเดิมที่เขาใช้ไว้ก็เป็นแดงดำขาวก็ ต่อให้ตรงตามเส้นเขาเลยครับสายกาวสายลายสายนิวตัน คือเราจะจัดเรียงสายไฟดีๆแล้วก็เอาเทปพันสายไฟพันเป็นจุดเป็นจุดไปก็ได้นะครับแต่ว่าผมจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับผมไม่ได้พิถีพิถันขนาดนั้นเพราะว่าผมมองว่ามันอยู่ในท่ออยู่แล้วนะครับผมจะเสียบเข้าไปในท่อเลยยังไงมันก็อยู่ในท่อมองไม่เห็นหรอกครับ แต่ถ้าเป็นช่างเขาทำผมเคยเห็นเขาทำเขาก็จะเอาเทปพันสายไฟนะครับพันให้สายไฟมันรวมกันเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับจนจนสุดเส้นนะครับ แต่ผมจะสอดเข้าไปเลยครับผม ผมก็จะเสียบเข้าไปเลยนะครับสามเส้นพร้อมกัน โอเคมันก็จะมาโผล่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาจ้ำกับตรงนี้แต่ว่าเราจะเดินให้เสร็จก่อนเราค่อยจะมาจ้ำนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะทิ้งไว้แบบนี้ปล่อยไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะ ยิงก้ามปูฝังท่อข้างบนนะครับไอ้ตรงนี้ก็จะใส่เฟกเหมือนกับที่เขาใส่ไว้นะครับ ไม่ได้มีความแตกต่างนะครับทำเองกับจ้างเขานะครับ ไอ้ก้ามปูข้างบนไม่ต้องฝังปุ๊กนะครับเพราะว่ามันเป็นเหล็กเราสามารถยิงทะลุเหล็กไปได้เลยนะครับเพราะว่าสกรูที่ใช้ฝังปุ๊กมันจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นหัวธรรมดาแต่ว่าไอ้พวกที่ยิงเหล็กมันจะเป็นปลายสว่านสามารถเจาะทะลุเหล็กไปได้เลยนะครับ เราก็จะใส่ น็อตกับ ก้ามปูไว้แบบนี้แล้วก็มายิงเลยนะครับกะเอาเลยนะครับไม่ผมไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาก วางตรงปุ๊บยิง ปรับให้สว่านไม่กระแทกนะครับเจาะเหล็กให้มันเป็นแบบหมุนปกติ นี่นะครับพอมันยิงมันก็จะทะลุเหล็กเข้าไปได้เลยง่ายๆนะครับ ครับเราจะมาเจาะฝังเต้าเสียบไว้ตรงตรงนี้ก่อนนะครับจะได้กะถูกว่าต้องเดินท่อไปยังไงนะครับเมื่อกี้ว่าจะเดินท่อมัน นึกภาพไม่ออกนะครับเดี๋ยวมาฝังเต้าเสียบก็ จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับ สูงเท่ากับตัวเดิมนะครับ ก็มาร์กดินสอไว้แล้วก็เจาะฝังปุ๊กนะครับสองจุด โอเคครับดอกสว่านไอ้ตัวนี้มันเจาะได้ทุกอย่างนะครับเหล็กไม้ปูนอะไรเจาะได้หมดนะครับ ดีนะครับผมก็ว่ามันทนอยู่ถ้าใครหาดอกสว่านสักชุดไว้ใช้น่าจะซื้อมาใช้ได้ครับตัวนี้ผมใช้มานานแล้วยังดีอยู่ เจาะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวฝังปุ๊กแล้วขันตัวนี้นะครับ ครับฝั่งที่จะทำเต้าเสียบก็ได้เจาะฝังปุ๊กอะไรเรียบร้อยนะครับฝังก้ามปู ที่จะติดท่อลงมานะครับนี่นะครับสองตัวเพื่อที่จะเอาท่อมาติดนะครับ แล้วก็จะเหลือแค่ข้างบนนะครับ ที่จะมาที่จะจ้ำไฟจากตัวฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับ ก็รูปร่างก็จะประมาณนี้ครับ เป็นแนวทางนะครับเผื่อใครอยากทำเองนะครับพ่อบ้าน วันนี้ก็งานเร่งๆครับเลิกงานมาก็โดนใช้จะเอาวันนี้ก็จะเอาให้ได้ก็ ก็ได้ทำให้ครับผม นี่นะครับทำแบบรีบๆนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวมารอมาเจาะข้างบนกันต่อเลยนะครับ ก็ข้างบนก็เจาะฝัง ก้ามปูเรียบร้อยนะครับ สามจุดนะครับ ผมก็จะเอาท่อที่ตัดไว้มาใส่นะครับ ท่อซื้อมาสี่เมตรนะครับก็ใช้ไปขึ้นสองท่อนฝั่งนู้นด้วยนะครับก็ไอตัวกลางที่อยู่คานบนเหลือแค่นี้ครับสี่เมตรถือว่าใช้ได้คุ้มนะครับเหลือนิดเดียว จับกดใส่ไปแค่นี้นะครับ โอเค ได้แล้วครับ เป็นรางสายไฟง่ายๆนะครับเราก็จะเอาสายไฟสอดไปฝั่งนู้นนะครับ อย่าลืมใส่ข้อต่อก่อนนะครับก่อนจะเอาสายไฟใส่เข้าไป ใส่ข้อต่อใส่เฟกให้เรียบร้อยนะครับผมไม่ใช้ข้องอครับใช้เป็นเฟกเอาเฟกมันก็งอได้เหมือนกัน เฟกคือตัวนี้นะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับผมก็ไปชี้เอาเอาอันนู้นไอ้นั้นไอ้นี่ช่างไอ้ร้านขายเขาก็งงนะครับว่าคืออะไร เขาก็ได้บอกมาว่ามันมันเรียกว่าเฟกนะครับเพราะผมไม่ใช่ช่างผมก็จะไป เรียกชื่อไม่ถูกนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกรถยนต์ผมก็จะ เรียกชื่อถูกอยู่เพราะว่า ผมทำไอ้พวกนั้นบ่อยกว่าพวกนี้นะครับ นี่นะครับใส่ ท่อนนี้ด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะใส่ข้องอที่เขาเรียกว่าเฟก นิดเดียวเองนะครับใช้เฟกนิดเดียวซื้อมาสองเมตร ผมซื้อมาเมตรละสิบห้าบาทนะครับ ตัวนี้ อันนี้เขาก็เรียกคนทำแบบทำแบบไม่รู้นะครับทำแบบอยากจะทำอยากจะประหยัด ก็จะได้ผมแต่ผมก็ว่ามันไม่ได้ต่างกันกับที่เขาทำนะครับขอแค่ต่อสายไฟให้มันถูกตามหลักมาตรฐานของเขา มีกาวทุกเส้นนะครับปลั๊กไฟในบ้านผม เพราะว่าจริงๆต่อแค่ สายลายกับสายนิวตันมันก็ครบวงจรแล้วนะครับมันก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเวลา เครื่องใช้ไฟฟ้ามันมีปัญหาอะไรมา มันจะตอนนั้นแหละครับถ้าไม่มีสายกาว รู้แล้วเราไปใส่เฟกใส่ไอ้นั่นฝั่งนู้นกันนะครับ ใส่เฟกใส่ ท่อ ซื้อมาสี่ตัวพอดีนะครับของเนี่ยก็คือ คิดไว้แล้วว่ามันต้องใช้ประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ ไม่ได้ไม่ต้องทากาวนะครับพวกนี้มันไม่ได้มีแรงดันไม่ได้มีอะไรแค่เสียบไว้เฉยๆมันก็อยู่แล้ว เรียบร้อยนะครับฝังท่อใส่ก้ามปู ข้อต่อก็ใส่เป็นเฟกข้ออ่อนมาอย่างนี้นะครับท่อ สวยงามนะครับไม่ได้แตกต่างจากที่ช่างเขาเดินไว้นะครับ ก็เราจะมาจ้ำสายไฟจาก ของเดิมนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจ้ำสายไฟกันเลยนะครับ สายไฟปอกออกนิดเดียวพอนะครับเพราะตัวนี้มัน อ๋อเป็นแบบต้องขันนะครับรุ่นนี้ มันจะมีรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่แบบเสียบได้เลยแล้วสปริงมันจะล็อก สายไฟมันตรงสีอยู่แล้วนะครับเราก็ต่อจ้ำจากของเดิมได้เลย แต่สายไฟเหลือสั้นมากทำงานลำบากนะครับ บอกเลยทำงานลำบากมากมันสั้น นี่แหละครับ ความไม่เป็นช่างของคนอยากที่จะทำก็จะ มีมีการผิดพลาดกันได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราทำใช้เองแค่ไหนแค่นั้น เสียบเข้าไปให้ลึกนะครับ พยายามอย่าให้สายไฟมันโผล่ออกมา เสียบแล้วก็ขันล็อกตึงมือพอนะครับ แน่นไปแล้วแตก จากที่มันจะอยู่มันจะกลายเป็นไม่อยู่นะครับ สีขาวก็จ้ำขาว สีแดงก็จ้ำแดงนะครับ กาวลายนิวตันนะครับ แค่นี้ ผมไม่รู้หรอกครับ อันไหนทำหน้าที่อะไร ผมรู้แต่ว่าต้องต่อ ให้มันให้มันเหมือนเดิมกับที่เขาต่อไว้ก็ใช้ได้แล้วครับ อย่าลืมนะครับ ผมไม่ใช่ช่างไฟนะครับ ผมมาทำอย่างเงี้ย โอเคครับ ขันให้แน่นทั้งสามเส้นนะครับ ครบแล้วนะครับ ขาวแดงดำ กาวลายนิวตัน ครบแล้วนะครับ ก็เก็บเข้าไปเหมือนเดิม ไอ้ปลั๊กสายกาวเนี่ยเขาเห็นบอกว่ามันต้องอยู่ฝั่งขวาตลอดนะครับ เป็น เป็นเหมือนอะไรครับ เขาเรียกว่าเป็นทริคสากลเขาหรือเปล่าครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนจะทำ ต้องเอาเบรกเกอร์ลงให้เรียบร้อยแล้วเช็คไฟให้มั่นใจว่าไฟไม่มาแล้วนะครับ โอเค ตรงนี้เรียบร้อยนะครับ ก็ใส่ฝาครอบ ปึ๊บ ก็ดูเรียบร้อยนะครับ ไม่มีอะไรเสร็จไปแล้วครับ แล้วก็ไปจ้ำฝั่งนู้น ปอกสายไฟนะครับ นี่นะครับ ของใหม่ที่ซื้อมา ก็นี้เราก็จะเอามาประกอบล็อกกับตัว ฝาครอบมันไปก่อนนะครับ กดเข้าไปนะครับ ให้มันล็อก โอเค ต้องดูดีๆนะครับ ว่าเขี้ยวขามันเข้าไปล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับ สีดำนะครับ สายกาว สายลายนะครับ สีแดง แล้วก็ นิวตันนะครับ เส้นสุดท้ายนะครับ สีขาว ขันแล้วก็ดึงดึงดูหน่อยนะครับ พอจ้ำเสร็จก็ประกอบเลยครับ แล้วก็ใส่ฝาครอบครับ เราก็จะได้ปลั๊กไฟ พร้อมที่จะเอาเครื่องใช้ไฟฟ้า มาเสียบได้เลยนะครับ ก็นี่นะครับ นี้ปลั๊กที่เดินใหม่นะครับมาตรงนี้ นี่นะครับมาจ้ำกับของเดิมที่ช่างเขาต่อไว้นะครับก็เป็นอันที่เรียบร้อยเราก็เอา เบรกเกอร์ขึ้นนะครับแล้วก็เสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการ พ่วงต่อปลั๊กเต้าเสียบด้วยตัวเองนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับผม